ในวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับก็จะเป็นวันเปิดเทอมของโรงเรียนนะครับในหลาย ๆ พื้นที่รวมถึงในกรุงเทพมหานครด้วย เมื่อไปดูพื้นที่สลัมคลองเตยนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สลัมใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหาเยาวชนวัยรุ่นจำนวนมากที่นี่นะครับในวันเปิดเทอมวันที่ 16 พฤษภาคมครับก็ที่นี่ก็จะเปิดเทอมด้วยนะครับทีมข่าวโลกคนเมืองนะครับวันนี้จะพาไปดูชีวิตเด็กในสลัมคลองเตยใกล้วันเปิดเทอมกันนะครับชีวิตจะเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณ TANPISIT LERDBAMRUNGCHAI ครับ
วันเปิดเทอมที่กำลังจะมาถึง ทั้งเสื้อ กระเป๋า รองเท้าที่ใส่ไปโรงเรียนของสุภโชค นักเรียนชั้นป.6 คนนี้ยังคงเป็นของเก่าของเดิมที่เคยได้ฟรีมาจากโรงเรียนเมื่อหลายปีที่แล้ว
ก็ยังไม่ได้ให้เขาเลย
ผู้หญิงคนนี้คือแม่ของสุภโชค ในช่วงเปิดเทอม
ตู้หนึ่งอะ
ทองเลื่อนจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากต้องหาเงินเป็นค่าขนมส่งลูกไปโรงเรียนทุกวัน บ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าเดือนละ 1,500 บาท ทุกคนในบ้านจะต้องออกไปหางานทำไม่เว้นแม้แต่ลูกชายคนโตที่กำลังเรียนปวส. ก็ต้องรับจ้างขนของหาเงินด้วย แต่ว่าลูกชายคนเล็กอย่างเด็กชายสุภโชคยังเด็กเกินไปที่จะทำงานหนัก เขาจึงเป็นคนเดียวในบ้านที่ไม่ได้ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
ต้องมีอ่ะพี่ อย่างพวกขโมยพวก
นี่คือกระปุกออมสินของสุภโชค เงินที่เขาได้รับไปโรงเรียนเพียงวันละ 30 บาท จะถูกหักออก 10 บาทเพื่อหยอดลงกระปุกออมสิน หลายครั้งที่การออมช่วยให้ตัวเองมีเงินไปโรงเรียน ในวันที่แม่ไม่มีเงินให้
อย่างน้อยเด็กก็อยากเรียนเขาไม่เกเรเขาคือว่าเขาชอบเรียนอย่างเงี้ยเขาไม่เคยว่าขี้เกียจจะไปเขาก็ไปอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็หนูถือว่าตัวเองก็ลำบากแล้ว แล้วจะให้ลูกเรียนอีกแล้วถ้าเกิด ภายภาคหน้าอนาคตลูกไปข้างหลังจะทำยังไง
ไม่ไกลจากบ้านของทองเลื่อนมากนัก แม่เขาอายุ14 คนนี้แม่อายุ14
ค่ะ 14เนี่ยตอนที่เขาท้องอายุ14 ตอนเนี้ย
ตอนท้องอายุ14เราได้พบกับยายชวน หญิงชราวัย60 ปีคนนี้ที่ต้องรับภาระเลี้ยงดูหลานและเหลนวัยกำลังเรียนถึง4คน ปัญหาครอบครัวของเธอหนักถึงขนาดที่ว่าหลานวัย14 ปีท้องในวัยเรียนต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อไปหางานทำ เมื่อคลอดลูกออกมาตนจึงต้องเป็นคนเลี้ยงดู
บางทีไม่สบายต้องนั่งพิงฝา น้ำตาไหลคิดอ๋อกรรมเวรมองที่นอนหลานนอนเนี่ยกลางมุ้งนอนเรียงกันเนี่ยโถทางเอ้ยกูถ้ากูเป็นอะไรไปเนี่ยกลางคืนกลางเวลาไม่มีคนโตเลยเนี่ยทำไงลูกเอ้ยเนี่ยคิดนะไม่ใช่ไม่คิด มองดูหลานแล้วก็คิด
กางมุ้งนอนเรียงกัน
ค่ะเรียงเลย เดี๋ยวรีบเปิดเทอมอ่ะไม่เชื่อมาดูได้เลย
หลานยายชวนทั้งหมดเรียนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนา ซึ่งเป็นโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ทำให้มีสวัสดิการต่างๆเป็นชุดนักเรียนฟรีอาหารกลางวันฟรี ยายชวนบอกว่าในช่วงประถมมัธยมหากได้รับสวัสดิการจากรัฐที่ไม่ต้องเสียเงินหลานก็จะได้ไปโรงเรียนแต่ถ้าหากจะต้องเสียเงินส่งเสียในระดับสูงกว่านี้คงไม่มีปัญญา ชุมชนคลองเตยเป็นชุมชนแออัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่นี่มีประชากรราวๆ 87,000 คนในจำนวนนี้ 30,000 คนเป็นกลุ่มเยาวชนครับซึ่งเยาวชนมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการศึกษาครับ และที่สำคัญที่นี่มีปัญหาเด็กและเยาวชนทุกรูปแบบ โรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนาที่ตั้งอยู่กลางชุมชนคลองเตยดูจะเป็นสถานที่ที่บริสุทธิ์และไม่มีพิษภัยกับเยาวชน คุณครูที่นี่หลายคนบอกว่ารู้สึกคุ้นชินกับปัญหาเด็กออกกลางคันและพฤติกรรมเด็กที่ก้าวร้าวอยู่เป็นประจำ
ใช้เรียกว่าใช้ความพยายามในการตามเด็กสูง และต้องใช้ความอดทนอดกลั้น แล้วก็อุตสาหะในการสอนเด็กมากทำทุกอย่างให้เด็ก เพราะว่าเด็ก พยายามคือให้เขาแต่เขาไม่รับ ผู้ปกครองบางคนเข้าใจก็ช่วยกันบางคนไม่เข้าใจก็ไม่ใส่ใจไม่ดูแล เพราะผู้ปกครอง บางส่วนน่ะ เขาไม่ได้ใส่ใจกับบุตรหลานก็เลยว่าจะไปเรียนกี่โมงตื่นกี่โมงให้อยู่ใครกลางคืนเขากลับมาเช้าไปทำงานลูกจะอยู่ไงเขาไม่ได้สนใจการบ้านทำไมไม่ทำมาโรงเรียนกี่โมงก็ไม่รู้บางคนก็มาสายมาเที่ยงมาอะไรเงี้ยพยายามตามเขาก็บอกว่า ให้มาก็ดีอย่าไม่มา ปัญหามันจะเยอะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกอีกว่ามาเรียนที่นี่แทบไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องเอาเงินมาโรงเรียนก็ได้ อยากให้ผู้ปกครองเข้าใจและส่งลูกมาเรียนเพราะการที่เด็กอยู่ในระบบการศึกษาจะทำให้ปัญหาสังคมลดลงเธอเชื่อว่าอย่างนั้นTANPISIT LERDBamRungChai นาวทีวีรายงาน